กะทิ1กล่องครับ250กรัมผมใช้ของอร่อยดีครับ เทลงไปในหม้อเลยครับ ถ้าชอบข้นไม่ต้องเติมน้ำครับเพื่อน เกลือ1ช้อนชาครับ น้ำตาลทราย คนให้เข้ากันก่อนนะครับ รอให้กะทิเดือดอย่าเดือดมากนะฮะเดือดนิดๆพอครับ อันนี้กล้วยผมหั่นไว้แล้วนะครับ1ลูกหั่นเป็น4แล้วเราก็เอากล้วยใส่ลงไปนะครับ
เสร็จแล้วครับกล้วยบวชชีง่ายและไวด้วยครับ
คนให้เข้ากันอีกสักนิดนึงนะฮะ อร่อยด้วยครับ ขอ เพื่อนๆ1ไลค์นะครับแล้วก็1กดติดตามครับผมขอบคุณมากครับเพื่อนที่เข้ามาชมคลิปครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ